วันหนึ่งผมได้ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น เพิ่งจะเคยรู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรก ผมชอบคุณครับ ช่วยคบกับผมด้วยเถอะครับ พอรู้ตัวอีกทีก็สารภาพรักไปแล้ว เรานี่มันงี่เง่าชะมัด จู่ๆก็โดนผู้ชายที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกมาสารภาพรัก ไม่มีทางที่ผู้หญิงจะตอบโอเคอยู่แล้ว
ก็คิดว่าไม่ได้แย่อะไร อืม ลำบากใจจังเลยนะคะเนี่ย
เอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงดิ ไม่แย่อะไร เราเนี่ยนะ อย่าบอกนะว่ายังมีความเป็นไปได้
แต่ว่าทุกคนจะว่ายังไงล่ะ
ทุกคน เรื่องแบบนี้ถ้าเจ้าตัวโอเคก็พอแล้วนี่
ทุกคนก็คือฉันค่ะ
นั่นหมายถึงยังไง
ฉันน่ะ เป็นคนมีหลายบุคลิกค่ะ
เอ๊ะ กลับบ้านไปอ่านมังงะดีกว่า ไอ้พวกนี้มาสุมหัวกันอีกแล้ว
ลูกพี่นี่ชอบคนที่ชื่อฮิบิกิจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย
เออ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยล่ะ นั่นจะต้องเป็นโชคชะตาของฉันอย่างแน่นอน
แหวะน่ารำคาญชะมัด ต้องอ้อมกลับสิเนี่ย ยุ่งยากจริง รักแรกพบเหรอ ฮะ เหลวไหลชะมัด จริงสิ เมื่อเช้าพ่อก็พูดอะไรแปลกๆด้วยนี่นะ
นี่นี่ลูกรัก ลูกก็น่าจะได้เวลาหาแฟนได้แล้วนะ
อ่า หา อะไรกัน จู่ๆก็ ผมไม่ได้อยากมีแฟนสักหน่อย
นี่น่าจะได้เวลาที่ลูกจะได้พบรักแรกพบแล้วนี่
จะไปมีได้ยังไงกันเล่า ก็เล่นตั้งชื่อแปลกๆให้เนี่ย ตั้งแต่สมัยเด็กๆ เราไม่เคยสนใจเรื่องรักๆใคร่ๆเลยสักนิด จะไอดอลหรือนักแสดงเราก็ไม่เคยสนใจแม้แต่ครั้งเดียว เพราะอย่างนั้นถ้าเกิดว่าต่อให้วันนี้จะมีสาวสวยมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า เราก็คงไม่ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นโดยไม่มีเหตุผล ชอบครับ ช่วยคบกับผมด้วยเถอะครับ เรานี่มันงี่เง่าชะมัด ตัวเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพิ่งจะเคยเกิดเรื่องแบบนี้เป็นครั้งแรกจะยังไงก็แล้วแต่ก่อนหน้านั้น เราชอบคนคนนี้ ชอบมากๆ ชอบจริงๆ ก็เลยเผลอสารภาพรักออกไป ไม่สิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เด็กคนนี้กำลังลำบากใจเห็นไหม
อืม ลำบากใจจังเลยนะคะ ฉันน่ะ เป็นคนมีหลายบุคลิกค่ะ
มีหลายบุคลิก แสดงว่ามีหลายบุคลิกในตัวใช่หรือเปล่าอ่ะ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันน่ะ มีหกบุคลิกค่ะ สิ่งที่ชอบและไม่ชอบของแต่ละคนจะแตกต่างกันทั้งหมดค่ะ
อ๋อ
ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้รับการยอมรับจากคนทั้งหกคนก่อนแล้วก็ <laughs> พอพูดแบบนี้แล้ว เริ่มอยากถอยกลับเลยใช่ไหมล่ะคะ ที่ทำตัวน่ารำคาญแบบนี้ ขอโทษด้วยนะคะ เพราะงี้ฉันก็เลยหาเพื่อนไม่ได้ อย่าว่าแต่คนรักเลย
ถึงจะอย่างนั้นก็ขอให้ผมได้ท้าทายด้วยเถอะครับ ถึงจะแปลกไปหน่อยแต่ผมก็ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรก ไม่ใช่แค่หน้าตา แต่ผมอยากให้คุณมีความสุขจริงๆ ความรู้สึกแบบนี้มันเอ่อล้นขึ้นมา ทำไมเราถึงได้พูดอะไรน่าอายแบบนั้นออกมากันนะ
อืม จริงเหรอคะ
แน่นอนครับ
เป็นคนที่แปลกจังเลยนะคะ มาเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ชื่อของฉันคือซึบาสะ กรุณาเรียกว่าซึบาสะด้วยนะคะ
ได้เหรอ
แล้วชื่อของคุณล่ะ
ผมชื่อนาริตะเรน
ถ้างั้นคุณเรนถึงจะกระทันหันไปหน่อย แต่ว่าอยากลองเจอกับบุคลิกอื่นของฉันดูไหมล่ะคะ
อืม
อืม งั้นจะเปลี่ยนตัวนะคะ
เปลี่ยนตัวกันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันน่ะจะหมดสติไปครู่หนึ่ง เพราะงั้นถ้าคุณช่วยพยุงร่างกายของฉันไว้จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เข้าเข้าใจแล้ว
ถ้างั้น ขอฝากดูแลฮิบิกิจังด้วยนะคะ
ฮิบิกิจัง รู้สึกเหมือนเคยได้ยินที่ไหน เฮ้ย เป็นอะไรไหม พอมาเห็นใกล้ๆแล้ว ยิ่งน่ารักกว่าเดิมอีก
เฮ้ย อย่ามาจับตัวคนอื่นซีซัวสิเว้ย
<laughs>